เอาละครับงานนี้ เจ้ามะนาว <laughs> โอ้ ล่วงลงมาเลยครับบรึบบรึบ อย่างนี้นี่ดึงกันก็ดึงไม่ขึ้นแล้วครับ ต้องให้แมคโครเดินมาดันครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู อ่า จบชีวิตสาย สายอะไรดีอะ เรียบร้อยฮะเรียบร้อย ในที่สุดก็มีผู้โชคดีรายที่สองครับผม เมื่อเช้านี่ ก็ ฝั่งบ้านอุโลครับ <laughs> ท่าสวย เดี๋ยวจัดให้สักฉากหนึ่ง <laughs> นี่ครับเสียบอย บอยสาวเบาขี้ดื้อพี่น้องท่าสวยครับท่าสวย บอยครับ พื้นยุบครับพื้นยุบ เขาเรียกว่านั่งแท่นพี่น้อง ผลสุดท้ายแล้วต้องได้อาจารย์ชูช่วยชีวิตอีกแล้วครับ เอ๊ อืม <laughs> เอาเลย เอ้ยเลย โอ้ ต้องอาศัยสโลเหลืองครับ ต้องให้อาจารย์ชูช่วยชีวิตครับ ไม่งั้นไม่ขึ้นครับดึงกันก็ดึงไม่ขึ้นหรอก ต้องเอาแมคโครมา มาเกี่ยมาย่ำนะ นี่ใครนอนี่นอ เห็นเขาวิ่งมาดูที่สระครับ ไม่รู้ว่าใครนะพี่น้อง เรียบร้อยครับ เสียบอยฮะเสียบอย นี่ครับลูกกระโปงค้ำเลย นี่เลยนี่ อี จานชูน่าจะไปเอาดินแห้งครับน่าจะไปเอาคันนานะ ดึงเอาดินคันนามานะครับ เพราะว่า พื้นที่ วิ่งตรงเนี้ยมัน ย่ำแย่แล้วครับ จานชูต้องรื้อคันนาออกให้ครับนี่ ฉีกทางให้ใหม่ครับฉีกทางให้ใหม่ นี่ครับ ยอมเสียสละเวลาเดินมาทำทางให้ทีมงานนะครับ ก็ได้ใช้ทางร่วมกันนะ ส่วนเจ้ามะนาวพอขึ้นได้ไปริ้วเลยครับ <laughs> จบชีวิตมะนาวซิ่งฮะ ต้องให้แมคโครมาช่วยดันตูดขึ้นครับเมื่อกี้ จานชูก็เลยถือโอกาส เคลียร์เส้นทางใหม่ให้เลยครับ เปลี่ยนเส้นทาง ไอ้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 เอาไว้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 ลูกพี่เอาไว้พ่อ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  <laughs> โอ้ย ลูกพี่ชูนี่ เอาไว้ลูกพี่เอาไว้เอาไว้ให้ทำมาหากินนะครับ เออ นี่ครับ มีโอกาสได้ลงมาทำคลิปหน่อยเอ้ย มาแล้วครับฝุ่นตลบอบอวนมาเลย โอ้ อะ ไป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  ต้อมหมอความไปจอดรอแล้ว อ่ะ สำหรับงานนี้ก็วันนี้ก็จบชีวิตไปสองลายนะครับ จมนะฮะ ทีมงานอูโลกคันหนึ่งทีมงานโทรหนึ่งคันหนึ่งครับ นี่ครับเดี๋ยวจานชูก็จะ เคลียร์ทางตรงนี้ให้อีกนะครับ จะได้มีพื้นที่วิ่งนะครับ เอาดินแห้งมาปู เอาดินแห้งดินคะนามาปูนะ มันจะได้ อ่า ไม่ยุบตัวนะครับเวลาเราวิ่งมาจะได้ไม่ยุบตัว อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ อ่ะ จานชูเคลียร์ทางให้ตรงนี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยมาวิ่งย่ำกันนะครับ วันนี้ก็ จะสี่โมงแล้วเดี๋ยวเราก็วิ่งตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าเขาน่าจะให้เลิกห้าโมงหรือเปล่าไม่ยังไม่รู้ครับ วันนี้ว่าจะเอาสักยี่สิบเที่ยวจะถึงไหมพี่น้องตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะ ยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้ยังไม่ถึงเลย อืม อีกตั้งสามสี่เที่ยวนู่นถึงจะถึง จะได้ค่าน้ำมันไหมนี่ ขอยี่สิบขอยี่สิบพี่น้อง นะครับ ชดเชยหน่อยพรุ่งนี้ไอ้เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำงานนี่ชดเชยให้หน่อย <laughs> นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหลังจากที่เราไปได้ช็อตเด็ดมาแล้วนะบายบายครับผม